กองทัพบกได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินโครงการศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลค่ะ พลตรีมานพแฝดกลางผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัวฝ่ายกำลังพลศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกพร้อมคณะเดินทางไปตรวจติดตามการดำเนินงานของศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัวระดับหน่วยติดตามความก้าวหน้าการดำเนินโครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับกำลังพลของกองทัพบกที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัวในพื้นที่กองทัพภาคที่สองจังหวัดนครราชสีมา โดยมีพันเอกหญิงช่อทิพย์ศรีอินทร์รองประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สองให้การต้อนรับ ซึ่งได้รับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานโครงการระดับหน่วย จากนั้นได้พบปะครอบครัวกำลังพลที่เข้าร่วมโครงการในจังหวัดนครราชสีมาเพื่อสอบถามความเป็นอยู่รับฟังปัญหาข้อขัดข้องให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะในด้านต่างๆ จากนั้นช่วงบ่ายได้ติดตามการดำเนินโครงการในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมารวมสี่แห่งอาทิโครงการตู้น้ำมันหยอดเหรียญของหน่วยในสังกัดกองบัญชาการช่วยรบที่สองตามโครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้และโครงการประกอบอาชีพเสริมการจ้างเหมาช่วงงานหรือจ้างเหมาบริการครอบครัวกำลังพลสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบสาม กรมทหารปืนใหญ่ที่ หก ซึ่งพิการทางด้านสติปัญญาได้รับการจ้างงานบริการตำแหน่งพนักงานทั่วไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองปรู และโครงการร้านตัดผมชายซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณสร้างห้องตัดผมต่อเติมจากบ้านพักโดยใช้สิทธิ์แทนผู้พิการซึ่งเป็นมารดาของกำลังพลสังกัดร้อยบกกองทัพภาคที่สองเป็นต้น ทั้งนี้นะคะในส่วนของกองทัพภาคที่สองมีโครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบสอง โครงการโดยแบ่งเป็นโครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้มาตรา สามสิบห้า วงเล็บ สาม ซึ่งเป็นการจัดจ้างเหมาช่วงงานหรือการจ้างเหมาบริการจำนวน สี่สิบแปด โครงการและโครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้มาตรา สามสิบห้า วงเล็บ เจ็ด การช่วยเหลืออื่นใดอีกจำนวน สองร้อยสามสิบสี่ โครงการค่ะ